สวัสดีครับผม วันนี้มาขอนำเสนอวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่มหาศิลานะครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอ พระขุนแผนเหล็กเปียกพระธาตุพนม นะครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับออกที่สวนสงฆ์เกเปะนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม จำนวนการจัดสร้างเพียง สองร้อยองค์เท่านั้นนะครับผมและก็ รุ่นนี้นะครับพระขุนแผนเนี่ยฮะเหล็กเปียกเนี่ยออกพร้อมกับสมเด็จเหล็กเปียกพระธาตุพนมเช่นกันนะครับ ซึ่งสร้าง พิมพ์ละสองร้อยองค์เท่านั้นนะครับผมจะมีการ ต่อโค้ดกำกับหมายเลข ทุกองค์เลยนะครับอ่าอย่างองค์นี้นะครับขุนแผนเหล็กเปียกนี่หมายเลขเจ็ดหนึ่งนะครับผมหมายเลขสองหลัก อ่ารวมกันได้แปดนะครับผมนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะนี่ สวยงามนะใครที่สายที่ สะสมขุนแผนนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ที่ น่าเก็บน่าสะสมจำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับผมนี่ เขาบอกว่าตำนานเหล็กเปียก นะครับที่มีคุณวิเศษเหมือนเหล็กไหล นะครับเกิดจาก พระอมตะเถระ สำเร็จวิชาเล่นแร่แปรธาตุนะครับ นี่ ซึ่งมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและเทวคุณขจัดปัดเป่าภัยพิบัตินานานับประการนะครับผม เหล็กเปียกนะฮะจะมีลักษณะสีขาวขุ่นเหมือนตะกั่ว นะครับผมนับเป็นโลหะธาตุที่มี เนื้อเปียกชุ่มชื้นตลอดเวลานะครับผม คล้ายกับน้ำค้าง จับเกาะ นะครับผมสมัยโบราณนิยมใช้เหล็กเปียก ประดับไว้ที่ยอดพระเจดีย์นะครับ ป้องกันการฟ้าผ่านะครับ แล้วก็ มีอานุภาพ ทางหนังเหนียวคงกระพัน นะครับผม ป้องกันอาวุธทุกชนิดนะครับผม นอกจากนั้นนะครับยังมีพุทธคุณนะครับ สยบสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะครับผม ป้องกันเสนียดจังไรนะครับผมป้องกันคุณไสย นะครับ ป้องกันคนที่คิดไม่ดีนะครับคิดร้ายนะครับผม และมีอานุภาพ ที่จะเพิ่มพูนเรื่องโชคลาภนะครับผมความเป็นมหามงคล จะบังเกิดนะครับผมทำให้ชีวิต เรานะฮะความเป็นอยู่ของเรา อุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อม ไปด้วยทรัพย์สมบัติความสุขความสบาย อายุยืนนะครับผมนี่ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากสะสม อยากเก็บวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่มหาศิลา นี่เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นฮะ นี่ที่น่าสนใจนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับผม ขุนแผนเหล็กเปียกพระธาตุพนมนะครับ สร้างเพียง สองร้อย องค์เท่านั้นนะครับ หมายเลขโค้ด เจ็ดหนึ่ง นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับพลาราคาเบาๆนะครับผม ราคาเบาๆนะครับผม สวัสดีครับ